สวัสดี พี่ๆน้องๆนะชาว TikTok YouTube นะแล้วก็ที่ดูหน้าร้านผมที่ Lazada ด้วยนะครับ 4PNS พระเครื่องลพบุรี วันนี้มีหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ก็ล่าสุดเลยเมื่อปีก่อน 64 นะฮะ รุ่นโชคดีเจริญโภคทรัพย์นะวัดพระธาตุวายโย นะฉะเชิงเทรานะวัดนี้คึกคักมากนะใครๆก็ไปเยี่ยมชมที่วัดจนล้นหลามจนไม่มีที่เลยนะครับเพราะว่า ดลโชคดล ลาภให้นะครับปลดหนี้ปลดสินกันเยอะนะถูกรางวัลกันเยอะ วันนี้ผมก็มีมานี่ ที่ร้านมีอยู่ประมาณ10ล้นเองนะก็แบ่งน้องๆเข้ามา เอามาอวดก่อนครับ <coughs> นะไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากเพราะว่ารุ่นแรกๆที่เห็นมันเป็นแค่ ทองแดงมันปูลมดำบ้างอะไรเล็กน้อย แต่รุ่นนี้มีหลายพิมพ์ หลาย แบบนะครับ อันนี้เป็นทองแดงผิวไฟนะ เหรียญจริงสวยนะครับ นี่ อันนี้ตะกั่วนะครับลงยาสองสี พื้นแดง นะ <coughs> ข้างหลังเป็นรูปพระธาตุนะครับ ตอกโค้ด ตัวเลขแล้วก็ รูปถุงเงินวแหวนนะครับ พระธาตุวายโย มีตรงไหนอีกนะครับ นี่มันปูมั้ง ปูทองทิพย์นะสวยงาม เป็นพระ ทรงโบราณดั้งเดิมนะฮะทรง สุโขทัยนะครับปางมารวิชัย นะยังไงก็แบ่ง มาให้ดูให้ชมนะครับเช่าหาได้ที่ร้านค้าเลยนะครับแวะไปดูที่ร้านได้ ผมนี่ยังต้องตามหาพระพุทธรูปเลยนะครับ มาบูชาไว้ที่บ้านนะ อยากได้มาก แต่หายากอยู่ทีเดียว นี่อะไรอัปปาก้าซาตินครับเป็นไง ชัดไหมสวยไหม ฮะ น่าจะเช่าหาขึ้นคอกันได้ ทรงจำปีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม